สโมสรกีฬาและนันทนาการจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับมูลนิธิศรัทธาธรรม ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งปีมีครั้งเดียว ทอดณวัดหนองข่อย ตำบลหนองแขม อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กำหนดทอดกฐินสามัคคี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันปิยะมหาราช เวลา สิบสี่นาฬิกาถวายองค์กฐิน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพรองประธานกฐินกองละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาท ร่วมเป็นกรรมการกฐินกองละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธาได้ที่วัดหนองข่อย พระอาจารย์อภาสิริ ประธานก่อตั้งมูลนิธิพลังศรัทธาธรรม ประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ พระครูใบติกา วัฒนาทิตวัฒนเมธี เจ้าวาดวัดหนองข่อย ประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์ คุณบุญจมาศอุปการ ประธานมูลนิธิพลังศรัทธาธรรม ประธานทอดกฐิน พลเอกประสูติรัศมีแพทย์ อดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส ผู้ใหญ่นฤดลสุภพงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหนองข่อย พร้อมด้วยชาวบ้านหนองข่อย ร่วมใจกันจัดงาน ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า ห้า หก หรือจะโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เก้า อย่าลืมอย่าพลาดทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองข่อย ตำบลหนองแขม อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ อย่าลืมอย่าพลาด หนึ่งปีมีครั้งเดียว